บ้านในป่าหลังคามุงจาก 4. หมาเชาเพื่อนบ้านยามวิกาล 5. ล่าสัตว์แบบเด็กหลังเขา 6. ไร่ซาก 7. ล่าหมูป่า 8. เสือตัวสุดท้าย 9. งูเจ้าที่ 10. ล่าหมีควาย เริ่มเรื่องตอนที่1ชายป่าตะนาวศรี เสียงกระดิ่งผูกคอวัวเทียมเกวียน ดังกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง มันค่อยๆดังเข้ามาเรื่อยๆ ตามทางเกวียนแคบๆ ที่ตัดบุกเข้าป่าไปจนถึงตีนเขาแผนที่ ซึ่งอยู่ห่างจากเทือกเขาตะนาวศรีเล็กน้อย ทางเกวียนเก่าๆเส้นนี้ ชาวบ้านใช้เดินทางขึ้นมาทำไร่ทำสวนมะพร้าวบ้าง ไร่ข้าวโพด พริก เข้าไร่ และเลี้ยงวัวมานับ10 ปีทำให้ทางเดินเป็นร่องลึกอยู่พอสมควร ในหน้าฝนจึงนองด้วยน้ำ การอยู่บนเขาแบบนี้ในฤดูแล้งน้ำจะหายากมาก ในลำห้วยในหนองน้ำแทบจะไม่เหลือน้ำไว้ให้ใช้ดื่มใช้กินทำให้ต้องลงไปหาน้ำจากในบ่อในหมู่บ้านทุ่งจันทร์ที่ห่างไปราว5 กิโลเมตร ผมรีบคลานออกจากใต้ถุนบ้านเตี้ยๆ พร้อมกับเจ้าปากดำหมาหางกุด ลิ้นดำ คู่หูเพื่อนเล่นของผม พอคลานออกมาก็รีบเดินไปยื่นรอข้างๆต้นมะยมที่ปลูกที่ลานหน้าบ้าน ซึ่งแม่จะกวาดไว้จนโล่งเตียนในทุกๆเช้า ก่อนออกไปไร่เพื่อดูรอยเท้าผมว่าแอบออกจากบ้านหรือไม่ เสียงฟึดฟัดของวัวสองตัวที่กำลังเดินลากเกวียน พร้อมถังน้ำใส่น้ำเต็มถังสองถัง มีพลาสติกหมองๆที่เป็นกระสอบปุ๋ยปิดไว้ด้านบน รัดด้วยยางในรถหมอเครื่องเส้นบางๆ เพื่อป้องกันน้ำหก วัวสองตัวมันทำหน้าที่ของมันได้ดีเสมอมา ค่อยๆเลี้ยวเข้ามาแล้วยืนหยุดนิ่งอยู่ใต้ต้นนุ่นที่ปลูกอยู่หน้าบ้าน ผมมองไปที่เกวียน พ่อกับแม่ไม่อยู่ที่นั่น พ่อคงปล่อยให้มันเดินกันมาสองตัวจนถึงบ้าน พ่อมักทำแบบนี้เพราะวัวมันจำทางกลับบ้านได้ พ่อคงแวะซื้อบะหมี่สำเร็จรูป โอวัลติน นมข้น และน้ำตาลที่ร้านชำมาให้เราสามคนพี่น้องได้กิน ผมคิดในใจแบบนั้น พลันก็นึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้หุงข้าว คิดได้ดังนั้นก็รีบวิ่งไปคว้าถังน้ำเก่าๆ ที่วางไว้ข้างโอ่งมาตักน้ำใส่หม้อหุงข้าวที่ตั้งทิ้งไว้ใต้แคร่ข้าวสารเป็นข้าวไร่จากไร่ของเราเอง แม่หาบมาสีกับโม่ที่ในหมู่บ้าน มีกลิ่นหอมเพราะเป็นข้าวใหม่แม้เก็บไว้นาน ผมกะปริมาณพอประมาณ ใส่น้ำให้พอท่วม แล้วจุดไฟจากเศษฟืนที่แม่วางไว้ตั้งแต่เช้า เจ้าปากดำยังนั่งหอบลิ้นยาวอยู่ข้างหม้อข้าว สายตามันจ้องไปทางกะล่อไม่วางตา คงอยากรู้เหมือนกันว่าพ่อกับแม่จะกลับมาพร้อมวัวไหม เงาดำสูงสูงปรากฏขึ้นทางเกวียนด้านล่าง ผมเหลือบมองเห็นพ่อสะพายเป้ฟางข้างในมีถุงพลาสติกหิ้วแกว่งไปมา น่าจะเป็นโอวัลตินกับบะหมี่จริงๆ แม่เดินตามหลังมากับใบไม้สุมไหล่ มือถือขวานสั้นไว้เหมือนเดิม แม่เป็นคนเดินเก่ง เก็บพืชผักจากทางมาได้ทุกที หุงข้าวแล้วเหรอลูก เสียงพ่อพูดยิ้มยิ้ม พลันโยนขนมซองมาให้ ผมรีบคว้าใส่มือ แกะห่อ ส่งให้เจ้าปากดำเลียเล่นจนเปื้อนหน้า แม่เข้าบ้าน ล้างหน้าล้างตา แล้วก็ลงนั่งขูดมะพร้าวทันทีบ่นเบาๆ น้ำมันหมูหมด จะผัดผักกูดก็ไม่ได้ ต้องต้มกะทิอย่างเดียว ผมยิ้มแล้วเดินออกไปหน้าบ้าน มองทางเกวียนสายเดิมที่ทอดขึ้นเขา ไกลออกไปเป็นแนวเขาตะนาวศรีที่ยืนตระหง่าน เส้นสันเขาทอดเป็นคลื่น เงามืดท่าป่าทึบเบื้องล่าง ในสายตาเด็กอย่างผม มันคือเขตแดนลี้ลับ เป็นบ้านของเสือ หมี งู และสิ่งที่คนเฒ่าในหมู่บ้านเรียกเจ้าป่า ผมนั่งลงใต้ต้นมะยม เจ้าปากดำก็มานั่งข้างๆ หอบลิ้นยาว หางกระดิก เสียงนกเขาร้องคูคูมาจากแนวไผ่ด้านล่าง ลมเย็นจากภูเขาพัดเอากลิ่นหญ้าแห้งโชยมาติดจมูก ผมคิดในใจ ถ้าโตขึ้น ผมอยากเป็นพรานเหมือนลุงจันทร์อยากเดินเข้าป่า รู้ว่าทางไหนมีลำห้วย ทางไหนมีรังผึ้ง ทางไหนมีเสือ แต่แม่บอกว่าอย่าคิดบ้าๆ คนที่เข้าไปในป่าไม่ใช่ทุกคนที่จะกลับออกมาได้เหมือนเดิม ผมยังไม่เข้าใจคำพูดนั้นในตอนนั้น แต่หลังจากนั้นไม่นาน ผมจะได้รู้ว่าป่าที่เราเรียกว่าบ้าน มันมีชีวิตของมันเอง
ตอนที่2ถางป่าเผากองปรน หลังฤดูฝนผ่านไปได้ไม่นาน พ่อก็เริ่มลงมือลับมีดพร้า เสียงเหล็กกระทบหินลับมีด แฉะแฉะ ดังอยู่ใต้ถุนบ้านทุกเช้า แม่ก็จัดเตรียมเชือกปอ กระสอบปุ๋ย ตะกร้าไม้ไผ่ เป็นสัญญาณชัดว่าถึงฤดูถางป่าแล้ว พ่อเลือกแปลงเก่าทางตะวันตกของแนวเขาตะนาวศรี ที่นั่นเคยเป็นไร่มะเขือข้าวโพดกับฟักทองเมื่อ2 ปีก่อน ปีนี้ตั้งใจจะปลูกข้าวไร่กับพริกขี้หนู อย่างน้อยจะได้มีข้าวกิน ไม่ต้องแบกขึ้นดอยจากทุ่งจันทร์บ่อย ผมกับน้องสาวต้องเดินตามพ่อแม่ไปทุกวัน งานของเด็กมีไม่มาก แค่เก็บกิ่งไม้หัก วางเรียงเป็นกองเพื่อเตรียมเผา พวกผู้ใหญ่ใช้พลาสับไม้ใหญ่ ตัดไม้พุ่ม เตียนจนเป็นผืนโล่งๆ เมื่อถึงวันเผากองปรน แสงแดดแรงจ้าเป็นใจ พ่อจุดไฟจากหญ้าแห้ง ไฟลุกพรึบ ลามไปตามกองไม้แห้งที่เราสุมไว้เป็นหย่อมๆ ขวัญสีเทาขาวพวยพุ่งขึ้นฟ้า กลิ่นไหม้ของไม้ป่าตลบอบอวนไปทั้งแนวเขา ผมมักตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เห็นกองปรนลุกโชน ไฟพลิ้วไหวเหมือนมีชีวิต เสียงไม้แตกปะทุ เปรี้ย ดังไม่ขาดสาย บางครั้งไฟวิ่งเข้ากอไผ่จนระเบิดดังปั้งเหมือนปืน แม่เคยเตือนว่า ตอนกองปรนลุกอย่าไปเดินเล่นไกล ป่าแบบนี้มันมีของ แต่วันนั้นผมลืมคำเตือน หลังจากลากไม้ไปทิ้งเสร็จ ผมกับเจ้าปากดำเดินอ้อมแนวไร่ไปทางลำห้วยเก่า ตั้งใจจะแอบไปงมหอยขมในแอ่งน้ำที่ยังไม่แห้ง ขณะที่ผมก้มตักน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่ เสียงเจ้าปากดำก็เห่าลั่น โห้งโห้งโห้ง ผมสะดุ้งเงยหน้าขึ้น เห็นเงาดำสูงสูงเคลื่อนผ่านแนวไผ่ด้านบน ไม่ใช่คน ไม่ใช่วัว รูปร่างผอมสูง ขายาว หัวโต ท่าทางเหมือนคนแบกของ แต่เดินไม่ยกเท้า เหมือนลอยช้าๆ อยู่ขอบพงป่า ผมรีบคว้าไม้แถวนั้น แล้ววิ่งย้อนกลับไปหาพ่อ พ่อเห็นหน้าผมซีดเซียวก็รู้ทันทีว่าเกิดอะไร พ่อไม่ได้พูดอะไร แค่เดินไปที่เป้สะพายหลัง หยิบขวดเล็กๆ ที่ใส่น้ำมันสีเหลืองขุ่นๆ กับใบไม้แห้งกำมือหนึ่ง พ่อหยิบมีดพลากรีดนิ้วโป้งตัวเองจนเลือดซึม แล้วพูดพึมพำบางอย่างใส่ขวด ก่อนจะพรมน้ำมันรอบตัวผม กลิ่นเหมือนน้ำมันระกำผสมใบเสนียด คืนนั้นพ่อจุดตะเกียงข้างไร่ไม่กลับบ้าน แม่ก่อไฟข้างแคร่นั่งละเลงสมุนไพรใส่หม้อดิน เสียงเคาะกองเล็กๆ ดังเป็นระยับ พ่อพรมน้ำมนต์รอบๆแปลงที่เพิ่งเผา ที่ตรงนั้นมันเป็นที่เขาอยู่มาก่อน กองปรนเราไปกินข้าวเข้า ต้องขอขมา ถ้าไม่อยากให้ฝนขาด น้ำแล้ง หรือป่วยตายยกบ้าน ผมได้แต่นั่งนิ่ง มองควันกองปรนที่ยังหลงกลิ่นไฟ รู้สึกได้ว่า ป่าเริ่มเงียบผิดปกติ เหมือนทุกอย่างกำลังรอฟังว่าเราจะทำผิดอะไรอีกหรือเปล่า ตอนที่ 3 บ้านในป่าหลังคามุงจาก บ้านของเราอยู่ในหุบเล็กๆ ที่มีต้นนุ่นขึ้นอยู่3ต้น กับมะม่วงป่าต้นหนึ่ง รอบบ้านเป็นป่ารกแน่น มีไผ่กอใหญ่ ต้นไพร ต้นตะเคียน ต้นยาง และลำห้วยเล็กไหลผ่านหิน เสียงน้ำสู้ซ่าตลอดวัน คล้ายบทเพลงกล่อมใจ หลังคาบ้านมุงด้วยใบจาก เรียงซ้อนกันอย่างประณีต เท่าที่คนบ้านๆจะทำได้ พ่อกับแม่เรียกมันว่า มุงจาก เพราะเวลาฝนตกลงมา น้ำจะไม่ซึมผ่านง่ายเข้า ต้องมุงให้แน่น พับซ้อนกันเหมือนเกล็ดปลา
ทุกต้นฤดูฝน แม่จะชวนผมไปเก็บใบจากริมคลองที่ห่างจากบ้านราว1 ชั่วโมง เอามาตากให้แห้ง แล้วสานเป็นตับใหม่ๆ ไว้สำรอง ผมจำได้ว่า มือแม่จะมีรอยตำแหน่งเดิมเสมอ แดงเป็นแถบจากเส้นของใบมีดและก้านจากที่แข็งบาด คืนหนึ่ง ขณะที่เรากำลังนั่งล้อมวงกินข้าวใต้ตะเกียงน้ำมันก๊าซเสียงบางอย่างดังขึ้นจากหลังคา กรอบ แกรบ กรอบ แกรบ ทุกคนเงียบหยุดตักข้าวพร้อมกัน เสียงนั้นเหมือนอะไรบางอย่างเดินอยู่บนมุกจาก ช้าช้าและหนัก ตัวอะไรขึ้นหลังคา ผมถาม พ่อไม่ตอบ แค่ลุกขึ้นหยิบไฟฉาย แล้วเดินออกไปทางหลังบ้าน แม่รีบเอื้อมมือมาจับแขนผมแน่น พอส่องไฟไล่จากชายคาขึ้นไปจดยอดหลังคา ไม่มีอะไร ไม่มีแม้แต่รอยเท้า คืนนั้นเรานอนเงียบไม่มีใครพูดเรื่องนั้นอีก แต่เช้ามาพ่อปีนขึ้นหลังคา ตับจากหลายแผ่นถูกงัดหลุด ไม่ใช่เพราะลม ไม่ใช่นก ไม่ใช่ลิง เพราะมันหลุดแบบมีมือคนแกบ พ่อจุดเทียนไขวางไว้สี่มุมบ้าน ใช้ผงอะไรบางอย่างที่กลิ่นฉุนโรยรอบบ้านเป็นวงกลม จากนั้นก็เขียนอักขระ
บางอย่างไว้ใต้บันไดด้วยถ่านจากกองไฟ ผมถามว่า พ่อว่า บ้านเราไปปลุกของเก่า ตอนเผากองปลนวันก่อน มีรังอะไรบางอย่างใต้ดิน แม่เอาข้าว ปลาย่าง กล้วยน้ำว้า และพวงมาลัยหญ้าใส่กระทง วางไว้ใต้ต้นยางใหญ่หน้าบ้าน บ่นพรึมพรำว่า ถ้ารู้ว่ามีอยู่ก่อน จะไม่ให้ลูกไปเดินเล่นแถวนั้นเลย คืนนั้นผมฝัน เห็นเงาสูงใหญ่เดินบนหลังคา มันหยุดแล้วโน้มตัวลง กระซิบเบาๆ บ้านนี้เคยเป็นของข้า
ตอนที่ 5 หมาเชาเพื่อนบ้านยามวิกาล หลังคืนที่เสียงฝีเท้าดังขึ้นบนหลังคา ทุกคนในบ้านก็ระวังตัวมากขึ้น แม่มักจะจุดตะเกียงไว้มอกชานตลอดทั้งคืน พ่อไม่ลืมวางพลาและมีดด้ามยาวข้างตัวนอน แม้พวกเราจะไม่พูดถึงมันอีก แต่ผมรู้ว่าไม่มีใครลืมเงานั้น กระทั่งเช้าวันหนึ่ง ขณะที่ผมลงไปตักน้ำจากลำห้วย ผมเห็นมัน มันยืนอยู่ใต้ต้นหว้า ใกล้แนวพงหญ้าแห้ง ร่างใหญ่กว่าเจ้าปากดำเท่าครึ่ง ขนหยาบ หนาแซมเทา หางยาวห้อยต่ำ ดวงตาคู่โตสีเหลืองจ้องเขม็งมาทางผม มันไม่เห่า ไม่คำราม ไม่ถอยหนี แค่มองอยู่นิ่ง ๆ ผมค่อยๆ ถอยกลับขึ้นบ้าน บอกพ่อว่าเจอหมาแปลกๆ ข้างลำห้วย พ่อฟังแล้วเงียบ ก่อนจะถามกลับเบาๆ มันหูตั้ง ขนหยาบ หางยาวไหม ผมพยักหน้า พ่อถึงกับลุกขึ้นเดินไปหยิบปืนแก๊ป นั่นไม่ใช่หมา มันคือหมาเชา หมาป่าที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าตะนาวศรี พวกนี้มันฉลาดไม่อยู่รวมฝูงเหมือนหมาในบ้าน มักมาตัวเดียว เงียบและไว วันต่อมามันกลับมาอีก แต่คราวนี้มันไม่ยืนอยู่ไกล มันเข้ามานอนใต้ถุนบ้าน ข้างๆเจ้าปากดำ เจ้าปากดำไม่เห่าเลย มันแค่ลุกขึ้นมอง แล้วก็นั่งเฉยๆ เหมือนยอมรับว่า ตัวนี้ใหญ่กว่า พ่อแม่เห็นก็แปลกใจ พ่อเดินลงไปดู มันลุกขึ้นยืนแต่ไม่หนี แค่ขยับไปนอนห่างๆ พ่อพูดเบาๆว่า ถ้ามันไม่กัดใครก็ปล่อยมันอยู่ บางทีมันอาจมีเหตุให้มาอยู่กับเรา หมาเชาเริ่มมานอนใต้ถุนทุกคืน มันไม่กินข้าวจากชาม ไม่แตะขี้ไก่ ไม่แทะซาก แต่มันจะเดินตรวจรอบบ้านทุกค่ำ คืนไหนที่หมาเชาเห่า ทุกคนต้องตื่นทันที และคืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด ไม่มีแสงจากดวงใดในฟ้า ไฟฉายตะเกียงก็ดับพร้อมกันโดยไม่มีสาเหตุ เสียงหงิงหงิงดังจากใต้ถุนแล้วก็เงียบกริบ พ่อรีบลุกจากฟูกวิ่งลงไปพร้อมพร้าในมือ ที่ชายบ้านใกล้ต้นหว้ามีรอยเท้าเปียกน้ำใหญ่กว่ามนุษย์ และเป็นรอย3 นิ้ว หมาเชาไม่อยู่ตรงนั้น มันวิ่งหายไปในแนวป่าด้านหลัง พ่อยืนนิ่งนานก่อนจะพูดออกมาเบาๆ มันมาเตือนเราว่าอะไรบางอย่างกำลังจะผ่านเข้ามาอีกครั้ง คืนนั้นทั้งบ้านไม่ได้นอน และตั้งแต่นั้นมาผมเริ่มเชื่อว่าเพื่อนที่ดีที่สุดในป่าอาจไม่ใช่คนหรือหมาบ้าน แต่อาจเป็นหมาเชาหมาป่าเงียบงันที่เห็นมากกว่าที่คนเห็น และได้กลิ่นมากกว่าที่คนรู้ ตอนที่ 5 ล่าสัตว์แบบเด็กหลังเขา เอาเหล็กแทงปลาไปด้วยนะ อย่าใช้แต่หนังสติก เสียงพ่อดังตามหลัง ขณะที่ผมกับน้องสาวเดินผ่านขนำข้างบ้านตอนเช้ามืด ลำแสงตะวันยังไม่แตะยอดไม้ หมอกขาวลอยต่ำตามแนวลำห้วย เสียงนกหัวขวานเคาะเปลือกไม้ไกลๆ ดังมาเป็นจังหวะคล้ายคนเคาะไม้ไผ่ เรามีเป้าหมายชัดเจน หากับข้าวจากป่า ในมือผมคือหนังสติ๊กเส้นแดงเหนียวแน่น กับลูกตะกั่วในกระป๋องกาแฟ ส่วนน้องสาวถือเหล็กแทงปลาด้ามไม้ไผ่ที่ลับปลายแหลมคมเหมือนหอกเล็กๆ กระเป๋าผ้าใส่เข้าห่อกล้วยและน้ำดื่มคือเสบียงของเรา ล่าสัตว์แบบเด็กหลังเขาไม่ได้หมายถึงการฆ่าสัตว์ใหญ่ เราแค่หากบ เขียด ไข่มดแดง ปลาดุกในห้วยเล็กๆ หรือบางทีถ้าโชคดีอาจได้ไก่ป่าสักตัว
ระหว่างเดินจนทางสัตว์ ผมเห็นรอยเท้าใหม่ในโคลน เป็นรอยตีนสามแฉกคล้ายตะภาพแต่ใหญ่ อีเห็น เราซุ่มรอใกล้โพรงไม้ มือเกร็งอยู่กับหนังสติ๊ก จ้องแนวพงตรงหน้า แต่แล้วสิ่งที่โผล่ออกมากลับไม่ใช่อีเห็น มันเป็นกระต่ายป่า ผมยกหนังสติ๊กเล็ง แล้วหยุด ดวงตาเขานิ่ง ก่อนจะพูดเบาๆ อย่ายิงตัวนี้ มันมองเหมือนคน น้องสาวพูดเบาๆ ผมหันไปมอง กระต่ายตัวนั้นตัวขาวขนเงาวับตัดกับพงแห้ง แต่สิ่งที่แปลกคือ ดวงตาของมันเป็นสีดำสนิทไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย มันยืนนิ่งอยู่นาน แล้วค่อยๆถอยกลับเข้าไปในพง เงียบจนเหมือนไม่เคยมีอยู่จริง เราตัดสินใจเดินอ้อมกลับลำห้วย ระหว่างทางพบคูตะเคียน เป็นร่องน้ำเล็กๆ ที่ข้างๆ มีต้นตะเคียนใหญ่มากสองต้น ลำต้นมีรอยขีดลึกเหมือนมีอะไรใช้เล็บข่วน ผมหยุดมองแล้วพูดกับน้องสาวขึ้นว่า คืนนี้อย่าลืมเตือนบอกแม่ เอาข้าวกับหมากพลูไปไหว้ต้นไม้ตรงนี้ วันนั้นเราได้แค่ปลาดุกตัวเดียวกับกบอีก3ตัว แต่นั่นไม่สำคัญ เพราะตอนเดินกลับบ้าน
รอยเจอรอยเท้าบางอย่างในเลนริมลำห้วย มันไม่ใช่เท้าคน ไม่ใช่เท้าหมา และไม่ใช่เท้าสัตว์ใด ๆ ที่เรารู้จัก รอยนั้นมี5 นิ้ว แต่เรียวยาวแล้วเว้าเข้าตรงกลาง เราไม่พูดอะไรอีก แค่เดินเร็วขึ้น แล้วรำพึงบอกว่า คืนนี้อย่าลืมวางของไหว้ที่ต้นตะเคียนด้วยนะ ไร่ซาก เมื่อพูดถึงไร่ซาก เด็กทุกคนหลังเขาตะนาวศรีจะเงียบ แม้แต่ผู้ใหญ่บางคนยังไม่กล้าผ่านเข้าไปในยามพลบค่ำ ไร่ซากคือไร่ร้างที่อยู่เลยลำห้วยทับคล้อไปเกือบ1 กิโล มันเคยเป็นไร่ของลุงบุญเรือง คนอีสานที่อพยพมาตั้งรกรากเมื่อหลายสิบปีก่อน ใครๆก็ว่าลุงแกขยัน ขุดดิน ถางป่า ปลูกข้าวโพดกับพริกไว้หลายแถว แต่ก็อยู่ได้ไม่ถึง2 ฤดูฝน ก่อนจะหอบลูกเมียหายเข้าป่าไป ไม่กลับมาอีกเลย ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่จากวันนั้นชาวบ้านก็เรียกที่ดินผืนนั้นว่า ไร่ซาก แม่เคยเตือนผมว่า อย่าผ่านไร่นั้นคนเดียว โดยเฉพาะกลางคืน ใครเข้าไปบางทีจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เหมือนอยู่ใต้ดิน ตอนเด็กๆ ผมไม่เชื่อ จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง ผมกับน้องสาว ดันเดินเลยทางล้อมไก่เข้าไปโดยไม่ตั้งใจ
ท้องฟ้าขมุกขมัว เสียงนกเงือกเงียบไปหมด เราเดินผ่านซากแคร่ไม้เก่าๆ ใต้ต้นมะขามป้อม ที่แปลกคือ ขี้เถ้ายังอุ่น เหมือนมีใครก่อไฟเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ ทันใดนั้น พุ่มไม้ข้างๆ ก็ไหวกรอบแกรบ เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังวนไปรอบตัว ผมหันซ้ายขวาไม่เห็นอะไร แต่รู้แน่ว่ามีบางอย่างมองอยู่ ผมบอกน้องสาว อย่าพูด อย่าหยุดเดิน อย่าหันกลับไปมองเด็ดขาด เราผ่านแนวต้นมันเก่าที่เฉาแห้ง จู่ๆ กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงก็โชยมา กลิ่นเหมือนเนื้อที่ตากแดดหลายวัน ผมอดไม่ได้ หันกลับไปเพียงแวบเดียว แล้วหัวใจแทบหยุดเต้น ใต้ต้นข่อยต้นหนึ่ง มีเงาร่างคล้ายผู้หญิงนั่งกอดเข่า ผมเห็นแขนของเธอขาวซีดจนแทบโปร่งแสง ผมผ้ายาวปรกหน้า และเธอกำลังก้มหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้น เสียงนั้นใช่เลย คือเสียงที่แม่เคยเตือน เสียงผู้หญิงร้องไห้เหมือนอยู่ใต้ดิน ผมสะดุ้งสุดตัวเมื่อน้องสาวดึงแขนแล้วกระซิบ อย่าหยุดเดิน เราวิ่งสุดแรงจนถึงแนวไร่ของลุงสาย หอบหายใจแทบขาด น้ำตาผมไหลไม่รู้ตัว คืนนั้นแม่จุดธูปกลางลานบ้าน พ่อเอากะลอมาวางขวางหน้าประตู แล้วขีดผงวิเศษจากมะตูมแห้งเป็นวงล้อมบ้าน แม่พูดเสียงเบา ลูกไปเดินเล่นแถวไร่ซากมาใช่ไหม ดีนะที่ยังกลับมาได้ ตั้งแต่นั้นมาผมไม่เคยกล้าเฉียดเข้าไปใกล้ไร่ซากอีก แต่เสียงร้องไห้นั้นยังคงตามมาในฝันอยู่บ้าง โดยเฉพาะในคืนเดือนดับ ตอนที่ 7 ล่าหมูเถื่อน คืนนี้ลมดีนะ น่าจะได้ตัวใหญ่ เสียงลุงชัยพรานเก่าเอ่ยเบาๆ พลางยื่นไฟฉายถ่านอันยาวให้ผม เราสามคน ผม พ่อและลุงชัย ออกเดินจากบ้านตอนหัวค่ำ มุ่งหน้าสู่แนวเขาเหนือหนองขี้เหล็ก ลมจากทะเลพัดเบาๆผ่านยอดไม้ กลิ่นดินปนกลิ่นใบตองแห้งคลุ้งไปทั่ว เราเดินตามทางหมูเถื่อน ซึ่งเป็นร่องลึกที่สัตว์ใช้เดินเข้าไร่กลางคืน พืชไร่เสียหายบ่อยๆ จนต้องล่ามัน หรือบางทีก็ถูกมันล่าเสียเอง ลุงชัยพาเราหยุดตรงจอมปลวกใหญ่ใต้ต้นงิ้วป่าที่ไม่มีใครกล้าหักกิ่ง คืนนี้นั่งดักตรงนี้ถ้ามาจะได้เห็นก่อนถึงแนวไร่ ไฟฉายส่องเป็นแถบ เสียงจิ้งหรีดร้องระงม นาฬิกาข้อมือเรืองแสง 4 ทุ่มกว่าแล้ว
ทันใดนั้นเสียงกรอบแกรบของใบไม้ ตามด้วยเสียงกุกกุกหนักๆเหมือนมีอะไรครูดกับดิน ลุงชัยยกมือขึ้น สัญญาณให้เงียบ ในเงามืดดวงตาสีแดงคู่นั้นปรากฏ มันเดินส่ายหัว โหนกหลังสูงใหญ่ หมูเถื่อนตัวเมีย แต่ที่แปลกคือ เดินมาโดยไม่มีเสียงจมูก ไม่มีเสียงขุด ไม่มีเสียงขยับใกล้ดินเลยแม้แต่น้อย พ่อยกปืนอัดลมขึ้นเล็ง แต่ลุงชัยเอื้อมมือมากดแขนเขาไว้แน่น แล้วพูดเสียงต่ำ อย่ายิง มันไม่ใช่หมูจริง ผมหันไปมอง เห็นลุงชัยหยิบสายสิญจน์เก่าออกจากคอ แกกระซิบบทคาถาในลำคอ ฟังไม่ชัดว่าอะไร แต่รู้แน่ว่าเป็นของพระครูจากสำนักป่าใหญ่ จากนั้นลุงชัยหันไปทางหมูเถื่อน แล้วเป่าลมออกจากปากแรงๆ เหมือนเป่าควันธูป หมูตัวนั้นหยุดทันที ดวงตาสีแดงคู่นั้นกระพริบ แล้วหายวับไปต่อหน้าต่อตา เหมือนภาพลวงตา ท้องป่าเงียบกริบ ไม่มีเสียงสัตว์ ไม่มีแม้แต่ลม เรานั่งนิ่งอยู่เป็นชั่วโมง ก่อนที่ลุงชัยจะเอ่ยเบาๆ พอแล้วคืนนี้กลับบ้านกันเถอะ ไม่งั้นจะได้หมูที่กินไม่ได้ ระหว่างทางกลับลุงชัยเล่า หมูเถื่อนบางตัวไม่ใช่สัตว์ธรรมดา เป็นผีเฝ้าไร่ บางทีมันมาหลอก มาดัก มาหลอกให้คนหลง แล้วกลืนหายไปในเงาป่า อย่าว่าแต่ยิงเลย แค่สบตาก็ถือว่าอัปมงคลแล้ว หลังจากคืนนั้นเรายังออกล่าสัตว์กันอยู่ แต่ถ้าเห็นหมูเถื่อนเดินตรงเข้ามาในแนวต้นงิ้วป่า เราจะไม่ยิง เพราะลุงชัยเคยบอก ถ้ายิงไปแล้วกระสุนไม่โดน อย่าคิดว่าพลาด ให้รีบกลับบ้านทันที เพราะสิ่งที่เจอไม่ได้มาให้ล่า แต่มาล่าเรา ตอนที่ 8 เสือตัวสุดท้าย ไม่มีใครรู้ว่าเสือตัวสุดท้ายของป่าตะนาวศรียังมีอยู่จริงหรือไม่ แต่คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเล่าว่า มันไม่ได้หายไปไหน มันแค่เงียบ เฝ้าดูพวกเราอยู่จากเงาไม้ พ่อเคยบอกผมว่า เสือถ้ารู้จักกันแล้ว มันจะไม่ทำอะไร แต่มันจะลองใจเสมอ โดยเฉพาะพวกที่ไม่มีของดีคุ้มตัว ตอนนั้นผมยังไม่เข้าใจ จนกระทั่งเย็นวันหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว ผมกับลุงวัน ชายวัย60ที่อยู่ปลายหมู่บ้านออกไปตัดหวาย ในป่าเหนือเนินเขาควายตก ตรงนั้นเคยมีร่องรอยเสือโคร่งเมื่อ10 ปีก่อน แต่ชาวบ้านก็คิดว่ามันหมดไปแล้วตั้งแต่ไฟป่าใหญ่เมื่อปีนั้น ลุงวันเป็นคนใจกล้า ถือมีดเดินลุยป่าแบบไม่เกรงอะไร แต่สิ่งที่แกพกติดตัวเสมอคือ มีดพร้าทองเหลืองเล่มยาว กับผ้ายันครูพรานที่ผูกไว้ที่ด้าม เราตัดหวายได้ราวหอบหนึ่ง ขณะกำลังจะเดินกลับ เสียงฝีเท้าหนักๆ ก็ดังขึ้นจากเนินด้านหลัง หยุดก่อน ลุงวันเอ่ยเบาๆ สายตาแก่นิ่ง ผมเองก็เริ่มรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่าง ความเงียบที่ผิดธรรมชาติ แม้แต่เสียงนกก็ขาดหายไปทันที แล้วเราก็เห็นมัน เสือโคร่งตัวใหญ่ ลายคมชัด ดวงตาสีเหลืองทอง จ้องเราจากแนวพุ่มไม้ห่างออกไปราว19 มันไม่คำราม ไม่เดินเข้ามา แค่ยืน จ้อง ผมยกมีดจะถอยหลัง แต่ลุงวันพูดเสียงเบา อย่าหันหลัง อย่าหนี มองตาไว้ แล้วค่อยๆถอย เราเริ่มก้าวถอยหลังช้าๆ แต่มันก้าวตาม จนลุงวันต้องหยุดเดินไปยืนกลางทาง แก่ยกมีดพระทองเหลืองขึ้นพาดหน้าอก แล้วเอ่ยคำอะไรบางอย่างเป็นภาษามอญโบราณ เหมือนบทสวดแต่สั้น จากนั้นแกถ่มน้ำลายลงพื้นแล้วปักพระลงกับดิน เสือตัวนั้นหยุดนิ่งทันที ดวงตาของมันกระพริบ แล้วมันก็หันหลังกลับเข้าเงาไม้ช้าๆ เงียบจนน่าใจหาย ผมยืนตัวแข็งอยู่พักใหญ่ ลุงวันถอนหายใจแล้วดึงมีดขึ้นจากดิน นั่นแหละ แกว่า เสือตัวสุดท้ายของป่านี้ มันไม่ใช่แค่สัตว์ มันมีครู มีครอบ มีจิต คนล่าไม่ได้ ใครจะอยู่ป่านี้ ต้องรู้จักมัน ไม่ใช่ล่ามัน ตั้งแต่นั้นมา ผมไม่เคยสงสัยคำที่พ่อพูดอีกเลย เพราะผมรู้แล้ว เสือในป่านี้ยังอยู่ มันไม่ฆ่าคน แต่มันทดสอบหัวใจคน ทุกคนที่เข้าไปเหยียบพรมแดนของมัน
งูเจ้าที่ เมื่อก่อนตอนผมยังเด็ก พ่อเคยเตือนเสมอว่า อย่าลั่นปากด่าทอเวลาลงลำห้วย อย่าโยนของใส่โพรงไม้หรือกองหินกลางป่า เพราะไม่รู้หรอกว่ามันคือบ้านใคร โดยเฉพาะงูเจ้าที่คำว่า งูเจ้าที่ในป่าแถบนี้ไม่ใช่งูธรรมดา แต่เป็นผีเจ้าป่าที่สิงอยู่ในร่างงู บางเป็นจงอางใหญ่เท่าท่อนแขน บางเป็นงูเขียวหัวจุกตัวลายแวววาว แต่ทุกตัวที่ชาวบ้านเจอต่างเล่าตรงกันว่า มันไม่กลัวคน แต่มองเหมือนคนมองคน เรื่องของงูเจ้าที่ที่ผมจำได้ติดตาที่สุด เกิดขึ้นตอนผมอายุ 13 วันนั้นผมกับเพื่อนอีกคนชื่อไอ้หมึก ชวนผมเข้าป่าลึกเพื่อตามหาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บนเขาพลอง ที่ว่ากันว่าน้ำใสเย็นเหมือนแก้วจากสวรรค์ ใช้ดื่มอธิษฐานแล้วจะสมหวัง เราพกข้าวเหนียว ไก่แห้ง แล้วลุยป่ากันไปแต่เช้า ทางเดินเต็มไปด้วยหนามงิ้ว ยุง และรอยสัตว์ พอถึงเที่ยงเราหยุดพักที่ร่มไม้ใหญ่ใกล้กองหินกองหนึ่ง ผมนั่งกินข้าวอยู่ดีๆ ไอ้หมึกก็ดันหัวไหล่ผมแล้วกระซิบเบาๆ เฮ้ย งู ผมเงยหน้าไปมองตามสายตา บนกองหินมีงูเขียวตัวหนึ่งขดอยู่เงียบๆ ลำตัวยาวเกือบ2 เมตร หัวของมันยกขึ้นเล็กน้อย ดวงตาจ้องตรงมาเหมือนกำลังรอคำทัก ผมหยิบหนังสติ๊กขึ้นมา หวังจะยิงเล่น แต่ไอ้หมึกรีบปราดเข้าไปดึงมือไว้ทัน อย่ายิง นั่นงูเจ้า ผมอึ้งมองหน้าไอ้หมึก ผมยกมือไหว้แล้วก้มหน้าต่ำ จากนั้นก็หยิบข้าวเหนียวในห่อ บีออกมานิดหนึ่ง วางไว้บนหินเงียบๆ เจ้าป่าเจ้าเขา เด็กมันไม่รู้ ขอขมา พูดจบเราถอยออกมาเงียบๆ งูเจ้าที่ไม่ขยับ ไม่เลื้อยหนี แต่มันก็ไม่มองตามเราอีกเลย ขากลับไอ้หมึกเล่าให้ฟังว่า ที่ลุงบุญเคยเข้าไปถากต้นไม้แถวศาลเก่า เขาไม่ได้ไหว้ก่อน คืนเดียวไข้ขึ้น ตัวแข็งเป็นหิน พอแม่จุดธูปขอขมาให้ รุ่งเช้าก็ลุกได้เฉย หลังจากวันนั้นผมไม่เคยมองงูในป่าเป็นสัตว์อีกเลย โดยเฉพาะงูที่ไม่หนีคน เพราะพ่อเคยบอกว่า งูที่ไม่กลัวคนมักไม่ใช่งู แต่มันคือเจ้าที่ที่มาเตือน มาห้าม มาคุ้มครอง ถ้าเรารู้จักเคารพ